กินปลาให้ระวังก้าง ส่วนกินทิ้งทิ้งคว้างคว้างระวังจน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะแอดมินมีตัวเลขของสูตร สอง นะคะ มาแบ่งปันมาเป็นแนวทางให้นะคะ สูตร สอง เน้นๆให้รวยไปเลยนะคะสาม สามตัว สอง ตัวนะคะ เข้าเต็มๆเลยนะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง งวดที่แล้วนะคะ ใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้นะคะ บุญวาสนาของคนเราไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องสะสม เราต้องสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นเสบียงบุญติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติเลยนะคะ ช่วงนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โควิดยังไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะออกจากนอกบ้านก็อย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยนะคะ save ตัวเองนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะเดินทางไปทำงานหรือว่า ออกไปทำธุระนะคะแอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ คิดถึงท่านผู้ชมแฟนคลับและ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิม เช่นเคยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ ถึงวันเวลาจะเปลี่ยนไปนะคะ แต่ความห่วงใยที่แอดมีให้กับ เอฟ ซี ทุกคนไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ คิดถึงแล้วก็เป็นห่วงเสมอนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรสองวันนี้นะคะ ให้ตัวไหนมาบ้างไปตรงกับใจของใครบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตัวเลขที่แอดให้นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรสองมีตัวไหนบ้าง แอดก็จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เช่นกันนะคะ งวดที่แล้วนะคะ รวยรวยกันหลายคนเลยนะคะ มาทำบุญกับแอดก็มีหลายคนนะคะทำบุญที่ไหนก็ได้นะคะ บาทสองบาทนะคะ ต่อยอดต่อบุญให้กับตัวเองนะคะ บาทสองบาทก็ทำได้นะคะ ไปทำที่วัดใกล้ๆบ้านของท่านก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น งวดนี้นะคะ แอดก็มีตัวเลขของสูตรสองมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ทางช่องสะแบงบ้านนา Channel เป็นช่องเล็กๆนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ แชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาติดตามแล้วแอดก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องของแอดด้วยนะคะ ทุกเข้าบ้างหลุดบ้างก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่แอดให้วันนี้ก็มีความน่าจะเป็นนะคะ แอดก็เป็นเพียงแค่แนวทาง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้างนะคะ ตามสูตรเลยนะคะ สูตรสองนะคะ ให้รวยให้เน้นๆไปเลยนะคะ สามตัว สองตัว เพราะฉะนั้นตัวเลขที่แอดให้วันนี้มีไม่เยอะดูให้จบคลิปนะคะ อย่าลืมว่าตัวเลขที่แอดให้นะคะ เลขหกกับเลขเก้าก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ แอดขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆปังๆในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ วันที่สามนี้ก็วันเกิดแอดนะคะ แอดก็จะไปตักบาตรทำบุญนะคะ สวดมนต์ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันสำคัญใดๆนะคะ เราสามารถสวดมนต์ได้ทุกวันทุกเวลาตามที่เราสะดวกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ตัวเลขมีตัวไหนบ้างนะคะ สำหรับสูตรสอง แอดเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มาก็รีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ ไม่เก็บเอาไว้นะคะ อยากจะแบ่งปันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างค่ะ สามตัวนะคะ ก็จะมี เก้า สาม สี่ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สาม แปด ห้า สอง แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า อย่าลืมนะคะ สองตัวหน้า สองตัวหลังกลับด้วยนะคะ ไปกลับด้วยค่ะ เลขหกกับเลขเก้าก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ ส่วนใครที่ชอบวิ่งนะคะ มีสาม มีห้า มีหก เห็นไหมคะ ส่วนสองตัวนะคะ ก็จะมีมี สาม เจ็ด สาม แปด ห้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก แปด ห้า สอง ห้า เจ็ด หก ศูนย์ และก็ หนึ่ง แปด แอดชอบ สาม ห้า ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขบางตัวแอดไม่ได้ลง แต่ถ้าเกิดใครฟังแอดพูดจนจบนะอาจจะมีโชคก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเลขที่แอดให้นะคะ มีไม่เยอะเลยนะคะสำหรับสูตรสองนะคะ ใครรออยู่แอดลงให้แล้วนะคะ สามารถแคปหน้าจอไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะคะ บางทีบางครั้งแอดอาจจะพูดอะไรผิดไม่ถูกต้องแอดก็ขอโทษด้วยนะคะ น้อมรับผิดเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขที่แอดให้นะคะ อย่าลืมว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แอดก็จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เช่นกันนะคะ เผื่อจะมีโชคเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ